สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจ่านกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมว่าจะพาไป ทำ ตู้นะครับทำตู้เลี้ยงเต่าครับทำ พอดีผมได้เต่ามาใหม่ครับ เดี๋ยวจะไปทำตู้เลี้ยงเต่ากันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดบ้านให้เต่ากันนะครับนี่ครับตู้ เราไปเอามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจัดไว้ให้เต่าเลย อันนี้เรา ตั้งกล้องถ่ายดีกว่าครับเดี๋ยวเทหินลงไปเลย อันนี้หินเราก็ไปล้างมาแล้วนะครับ ต้องเจอหินก่อนเลยนะครับ เจอหิน นี่พอเราเติมครับหินเรามีเยอะครับ อันนี้หินเราไม่พอครับเดี๋ยวเอาหินไปล้างมาเพิ่มครับ ตอนนี้เราก็ได้หินมาเพิ่มแล้วครับ เนี่ยฮะก็ใส่ไปเยอะๆเลยครับ เพราะยังไงเราก็ใส่น้ำอยู่ดีครับ ตอนแรกผมจะแบ่งทำเป็นบกครึ่งหนึ่งครับน้ำครึ่งหนึ่ง เราดูก่อนครับ เพราะตอนแรกผมจะใส่ปั๊มทำน้ำตกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราเกลี่ยดูก่อนครับบางทีก็โอ้หินเยอะนะครับหินเยอะเดี๋ยวผมจะ ลองลองดูครับลองทำเป็น น้ำตกจะเป็นขั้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 นดูนะครับว่าจะได้ไหมครับ ตอนแรกผมว่าจะทำน้ำตกเป็นชั้นๆนะครับคราวนี้หินมันไม่พอนะครับมีแต่หินก้อนใหญ่ๆครับผมก็เลย ตู้มันเล็กก็เลยเอาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะ เสริมฝั่งนั้นขึ้นอีกนะครับ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นน้ำครับฝั่งนั้นจะเป็นบกครับ ก็เกลี่ยเลยครับหินผมมีเยอะอยู่ครับ หินนี่ก็ไม่ได้ไม่ต้องซื้อนะครับก็ได้มาจากการเลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งที่ซื้อมาตั้งแต่แรกแล้วก็ <coughs> เป็นหินที่ ได้ ได้มาจากการร่อนทรายนะครับ ก็ผมว่าจะต้องปิดรูให้หมดครับเพราะเต่าชอบมุดครับ เขี่ยเลยครับ ถ้าเกิดเป็นหินก็เอาหินมาวางเทิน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 นั้นมันสูงมันก็ ไม่เป็นไรเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นบอนนะครับก็ชอบน้ำอยู่แล้วนะครับ บอนมันก็ชอบน้ำอยู่แล้วนะครับก็ เอาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะใส่บ้าน ใส่อุโมงค์ให้มันขึ้น แบบนี้ไว้ สักหน่อย แล้วก็ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะยกไปไว้ในบ้านนะครับ ตอนนี้ผมได้ย้ายมาไว้ห้องเลี้ยงกระรอกเลี้ยงนกเราแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาเติมครับ เติมไปสองขันระดับน้ำเราก็สูงขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยเติมสองขันเองนะครับก็ถึงเนี่ยครับ ก็จะได้ขึ้นปากนั่นพอดีผมจะเติม ไปอีกสัก ขันหรือสองขันนะครับ ตอนแรกตอนนี้ผม ถ่ายตอนแรกครับตอนที่จัดนะครับอยู่หน้าบ้านตอนแรกก็คิดแล้วคิดอีกครับว่าจะยังไงครับสุดท้ายของมันไม่มีครับ มีของเท่าไหร่เอาแค่นั้นครับ อีกสัก นิดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดพอดีว่ามันจะถึง เอ่อท่วมกระถางต้นไม้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าต้นไม้ของผมเป็นต้นไม้บอนนะครับเป็นต้นบอนครับ ถึงปากกระถางพอดีครับ นี่ครับก็ ระดับน้ำก็สูงขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาเต่ามาใส่ครับ ตอนนี้ผมก็ไปเอาเต่ามานะครับ นี่ครับเต่าของเราครับ ก็ดูว่าเขาจะ ตื่นบ้านใหม่ไหมครับก็ตัวใหญ่เป็นตัวผู้นะครับตัวเล็กเป็นตัวเมียนะครับ พอดีตั้งแต่พอดีตั้งแต่ได้มาก็ ก็อยู่แต่ในกระมังครับ คือทึบนะครับเป็นกระมังดำที่ผมไว้ผสมปลากัดครับผมไม่ได้เตรียมอะไรไว้นะครับ ตอนไปซื้อก็ ไปก็ไปเลยครับ ไม่มี แบบว่าเดี๋ยวเตรียมของไม่มีครับก็อยากได้ก็ไปเลยครับ แต่วันนี้ก็ น่าจะได้ สามวันสี่วันนะครับ น้ำมันก็ขุ่น ขุ่นมากครับก็เลย เปลี่ยนตู้ให้ซะเลยครับแต่ถ้าเกิด เอ่อรอบนี้ขุ่นอีกผมว่าผมก็จะใส่ปั๊มนะครับ พอดีว่าผมก็ มีปั๊มเก่าอยู่ครับเดี๋ยวผมจะต่อปั๊มเป็น กล่องบนเลยนะครับ เดี๋ยวหากล่องมาเจาะ ทำ ปั๊มบนนะครับ แล้วก็ให้มันไหลลงไปข้างล่างครับ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเหมือนกันครับก็คือเห็นน้ำมันขุ่นนะครับก็ กลัวน้ำมันจะเน่าก่อนครับก็เลย เปลี่ยนให้เลยนะครับ นะครับตอนตอนนี้ตัวเมียก็เดินลงไปแล้วนะครับ แปลกๆครับ วันนี้มีหินครับทุกทีไม่มีหินนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
Just run away with me, darling.